สวัสดีครับ FC ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผม วันนี้ช่างเอ๋มานำเสนอคลิปนะครับ เกี่ยวกับ การปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้านวลน้อยนะครับ ไว้บริเวณสวน ทุเรียนครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้น บริเวณโคนต้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ช่างเอ๋จะปลูกไว้บริเวณโคนต้น และ จะปลูกไว้บริเวณรอบ สวนทุเรียนนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นในหน้าแล้งนะครับ เพื่อจะ ต้อนรับฤดู แล้งฤดูร้อนนะครับ เพื่อจะให้ต้นทุเรียนผ่านพ้นได้ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวช่างเอ๋ได้ทดลองมา เป็นปีที่2นะครับสำหรับการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ ดูแลต้นทุเรียน อายุ 1-3 เดือนนะครับ เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ให้รอดได้ในฤดูแล้งนะครับ ด้วยสูตรของช่างเอ๋นะครับ นี่ครับ วิธีการก็คือปลูกหญ้า คลุมดิน นะบริเวณโคนต้นนะครับดูลักษณะนะครับ ตอนนี้ก็แล้งถือว่าแล้งแล้วนะครับแดดร้อนมาก ความชุ่มชื้นบริเวณ โคนต้นจะเป็นอย่างไรนะครับ FC บริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ จะชุ่มชื้นหรือไม่นะครับ FC ดูนะครับ ซูมมาใกล้ๆนะครับ ลักษณะนะครับเห็นว่าดินมีความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าลักษณะนี้หญ้าจะคุมอยู่นะครับ ลักษณะหญ้าจะเป็นหญ้านวลน้อยนะครับ FC หญ้านวลน้อยเป็นอย่างไรนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะหญ้านวลน้อยนะครับ ที่ช่างเอ๋ ได้ขุดมาบริเวณป่าธรรมชาตินะครับ บริเวณป่า สวนทุเรียนของช่างเอ๋นะครับช่างเอ๋จะปลูกห่างกัน1 เมตร วิธีการปลูกนะครับช่างเอ๋ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ จะห่างกัน 1-2 เมตรนะครับ เป็นระยะระยะครับตอนนี้ก็ได้สำลิดผลนะครับ หญ้านวลน้อยก็ได้กระจายไปทั่วสวนนะครับ โดยไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับ FC ตอนนี้ก็ มีความชุ่มชื้นของดินค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ เห็นไหมครับ คุณสมบัติของหญ้าที่เราปกคลุมนะครับ ก็จะ เก็บกักสารอาหารที่ไหลบริเวณเนินเขาเพราะว่าสวนของช่างเอ๋ อาจจะเป็นลักษณะของ บริเวณเนินเขานะครับ ซึ่ง สารอาหารต่างๆ ที่ไหลบริเวณเนินเขาหญ้า ก็จะเก็บ ไว้บริเวณต้นหญ้านะครับสารอาหารต่างๆครับไม่ให้ไหลลง ผ่านสู่ สวนได้นะครับ แล้วก็ น้ำฝน น้ำป่านะครับ ไม่สามารถที่จะเซาะทำลาย สวนของช่างเอ๋ได้นะครับ เพราะว่าหญ้ามีการยึดซึมดูดซึม ระบบรากของเขาลงในดินนะครับทำให้น้ำ ไม่เกิดการกัดกร่อนนะครับเพื่อนๆตามดูนะครับว่า สวยขนาดไหนนะครับ ต้นทุเรียนต่างๆนะครับ ที่ปลูกวิธีการสูตรของการคลุมดินนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งครับ อันนี้ทุเรียนอายุเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้เริ่มติดแล้วใบยอดอ่อนก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ทุกต้นให้ระบบน้ำหยดทุกต้นเลยนะครับ ครับ เรามาดูข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราไม่ปลูกหญ้า เอาไว้บริเวณสวนของเรานะครับ ตอนหน้าแล้งจะเป็นอย่างไรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของช่างเอก็จะเป็น ส่วนของป่าธรรมชาตินะครับ จะปลูกต้นสักต้นพยุง ต้นหลากหลายนะครับ ต้นยางพารานะครับลักษณะนะครับ จะตัด เตียนเลยนะครับ จะตัดเตียนเลยทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของใต้ดินนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างจะแล้งนะครับ สังเกตดูช่างเอจะตัดหญ้าคลุมดินเลยครับส่วนฝั่งขวานะครับจะตัด ค่อนข้างจะสูงนะครับ จะปล่อยไว้ประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ ไม่ให้ ไปทำลายต้นหญ้าของเรานะครับ เพื่อให้ต้นหญ้าเราปกคลุมในบริเวณสวนนะครับ นี่ครับ มาดูต้นต่างๆนะครับที่ คลุมหญ้านะครับ ตอนนี้หญ้าก็ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ 6 ไร่นะครับ ที่ช่างเอปลูกทุเรียนนะครับ เป็นหญ้านวลน้อยเท่านั้นเลยนะครับ สังเกตดูจะ เป็นหญ้าคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้รากของหญ้านี่ประสานกันหมดเลย ความชุ่มชื้น เดี๋ยวเราจะมาดูความชุ่มชื้นบริเวณที่ไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ FC นี่นะครับ นี่ครับ ความชุ่มชื้นก็จะมีตลอดนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของ การปกคลุมของหญ้านะครับ เพราะว่าน้ำที่ระเหย จากใต้ดินขึ้นมานะครับ ก็จะถูกหญ้าบล็อกไว้นะครับ ความชุ่มชื้นก็ จะ ชุ่มชื้นบริเวณรากของหญ้านะครับ เพราะว่าน้ำ โดนหญ้าบล็อกไว้ไม่ให้ระเหยสู่ท้องฟ้านะครับ เวลาแดดออกเยอะๆนะครับ นี่ครับข้อดีครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ต้นไม้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะต้นทุเรียนของเรานะครับ จะมีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ ตราบใดที่มีหญ้าปกคลุมนะครับ การให้น้ำ เราก็ไม่จำเป็นต้องให้แบบเยอะนะครับ เพราะว่าให้ แค่ อาทิตย์ละครั้งนี่ก็ยังชุ่มชื้นนะครับ แต่ถ้าใครเร่งที่จะ ทำให้ต้นทุเรียนเจริญเติบโตเร็วนะครับวันเว้นวันครับยิ่งดีเลยนะครับตัวนี้ต้นทุเรียนอายุ 2 เดือนนะครับ FC ต้นค่อนข้างจะใหญ่ครับ ซื้อมา ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่างเอซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้น่าจะซื้อมาต้นละ 50 บาทนะครับ เพราะว่า จะได้ลองดูว่า ทุเรียนหมอนทองนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ความโตเท่านั้นเท่านี้นะครับ จะเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับช่างเอได้ศึกษา หลายอย่างครับ บางต้นก็ซื้อมา 300 กว่าบาท บางต้นก็ 150 บางต้นก็ 101 นะครับ ความชุ่มชื้นค่อนข้างจะดีนะครับ ลักษณะของช่างเอก็จะ ปล่อยไว้ประมาณห่างจากต้นประมาณเมตรครึ่งนะครับหญ้านะครับจะไม่ตัดนะครับ บริเวณรอบที่ปลูกเพาะไว้หญ้านวลน้อยไว้นะครับ จะตัดไว้ประมาณความสูง 3-5 เซนนะครับ จะไม่ตัดหญ้าคลุมดินนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นบริเวณรอบสวนของเราด้วย และบริเวณโคนต้นจะไม่ตัดนะครับ ทุเรียนรอดแน่นอนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับที่ใครๆที่สนใจที่จะไปทำตามนะครับต้นทุนก็น้อยนะครับการดูแลรักษาน้อยนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องให้น้ำแบบ ต่อเนื่องเยอะๆนะครับบางท่านก็ให้น้ำ ด้วยฝักบัวนะครับให้ครั้งเดียว ครับให้ครั้งเดียวทีนี้การให้ครั้งเดียวนะครับน้ำก็จะไหลผ่านต้นไปเลยไม่มีการ กระเกกน้ำนะครับ แป๊บเดียวก็แห้งนะครับถูกแดดก็แห้งแล้วแต่ถ้าใช้สูตรนี้นะครับ มีหญ้าคุมไหมนะครับไม่ต้องเป็นวัชพืช นะไม่ต้องเป็นเศษใบไม้ก็ได้นะครับ จะรักษาความชุ่มชื้นของบริเวณใต้ดินได้ดีที่สุดเลยนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ ที่ไหลลงมาก็ ต้นทุเรียนของเราก็จะดูดสารอาหารไป เลี้ยงต้นทุเรียนเลยนะครับนี่อายุ2เดือนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสูงประมาณ1 เมตรนิดๆนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ปุ๋ยก็เช่นเคยนะครับสูตรชีหมักนะครับระบบน้ำ เป็นระบบน้ำหยดนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ ชื้น ค่อนข้างจะชื้นนะครับ FC นี่ตัวนี้ให้มาประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็ยังชื้นอยู่เลยนะครับ ครับไปดูต้นอื่นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าเรา คุมหญ้านะครับเอาเศษใบไม้ใส่นะครับก็จะเกิดปลวกบริเวณโคนต้นนะครับพวกไก่นะครับไก่ต่างๆก็จะไปเขี่ยรากทำให้ รากเสียหายได้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่นะครับแต่ถ้าเราคุมได้หญ้านะครับไก่ก็จะไม่เขี่ยเลยครับ FC ไม่มีเขี่ยเลยนะครับนี่ข้อดีของ การปลูกหญ้าคุมดินนะครับ คุมบริเวณโคนต้นนะครับ อันนี้เนี่ยช่างเอจะเทียบให้อีกรอบนะครับสำหรับต้นทุเรียน มูซังคิงและต้นทุเรียน หมอนทองนะครับเทียบกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ เรามาเทียบตัวนี้นะครับอันนี้ ทุเรียนหมอนทองนะครับบุกคุมหญ้าเหมือนกัน ครับ ตัวนี้อายุ2เดือนนะครับ นี่ครับ พวกนี้อายุ2เดือนทั้งนั้นนะครับมีการแตกยอดกันเยอะเลยนะครับ สังเกตดูหญ้าช่างเอก็จะไม่ตัด จำดินเลยนะครับก็จะปล่อยไว้สูงค่อนข้างจะสูงนะครับ นี่ทุเรียนมูซังคิงนะครับอายุ3อาทิตย์ เข้าอาทิตย์ที่3นะครับแต่แตกยอดดีมากนะครับ FC นี่ ค่อนข้างจะสวยกว่าทุเรียนหมอนทองเยอะนะครับความแตกต่างของการปลูกทุเรียน หลายๆสายพันธุ์เพื่อศึกษานะครับพฤติกรรม ของต้นทุเรียนนะครับเขาชอบภูมิประเทศอย่างไรนะครับ วิธีการปลูกเหมือนกัน สวยต่างกันไหมครับช่างเอแนะนำให้เลยว่า มูซังคิงเหนือกว่า หมอนทองเยอะนะครับ ในช่วงที่ปลูก ระยะเวลา3อาทิตย์เหมือนกันนะครับ แต่ไฮไลท์วันนี้นะครับคือวิธีการปลูกหญ้าคลุมดินนะครับ FC นะครับ ตัวนี้ อายุ 1 ปีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ อายุ 1 ปีนะครับ ลักษณะคลุมดิน ตั้งแต่เราปลูกมาใหม่ๆเลยนะครับ ปลูกหญ้านะครับตัวนี้ต้องมีหญ้าธรรมชาติขึ้นมาแซมบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ จุดสำคัญไฮไลท์ก็คือหญ้านวลน้อยนะครับ FC นี่หญ้านวลน้อยนะครับนี่ความชุ่มชื้นสูงมากนะครับ ตัวนี้อยู่บนเขาเลยครับ นี่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำค่อนข้างจะดีนะครับ ระบบน้ำหยดจาก ถัง1,000 ลิตรแค่นั้นนะครับ นี่ถัง1,000 ลิตร ปล่อยน้ำปล่อยวาล์วนะครับ ลง บริเวณสู่ด้านล่างนะครับ การให้ปุ๋ยหน้าแล้งก็จะให้ทางน้ำทุกอย่างเลยนะครับ FC นี่ครับระบบน้ำ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆที่ใครได้รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าหญ้านะครับ ไม่จำเป็นต้อง ให้หญ้าเตียนนะครับ ปลูกหญ้าไว้เถอะครับ รักษาความชุ่มชื้นให้แก่ต้นทุเรียนนะครับ รับรองว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ทุเรียน ของ FC ท่านรอดแน่นอนนะครับ สูตรของช่างเอ๋ทำได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับ สับกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อติดตาม ความรู้ของ อัปเดตให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้ดูนะครับ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ โอเคนะครับช่างเอ๋ทำได้ครับ สวัสดีครับ